น้ำยาอะไรที่มันผสมกันแล้วมันแบบเกิดเป็นรสชาติที่แบบอร่อยมากอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราอาจจะไม่รู้ไง นี่ อันนี้ของลี่เป็นง่าย ๆ เลย น้ำยากะทิกับน้ำยาป่าผสมกันค่ะ แล้วลี่เป็นคนชอบผักมากลี่ใส่ผักทุกอย่างที่เขาแบบให้ได้ แล้วก็ คำโตสุดใส่ไข่ต้มค่ะ ไข่ต้มก็คือ มันจะทำให้แบบ น้ำยามันจะมีความแบบ ขุ่นๆนิดนึงไม่ต้องใส่มากเนี่ย มันเลิศนะ แต่ถ้าใครไม่ชอบกินว่าเอ้ยอันเนี้ย คือลี่อยากจะชวนว่า อยากรู้มากเลยว่าแบบ ทำไมถึงเอาน้ำยามาผสมกันทำไมคนชอบกินน้ำยาผสมกันลี่ก็ชอบเหมือนกัน แล้วก็แบบตัวผักเอยอะไรเอยอะไรอย่างเงี้ย อร่อยมาก แล้วอยากรู้ว่า